โบว์เผยคำพูดของน้องมะลิ เรียกได้ว่ายังคงอยู่ในความทรงจำตลอดกาลเลยทีเดียวสำหรับอดีตพระเอกดัง หนุ่มปอทฤษฎีสหวงษ์ดารานักแสดงที่อยู่ในระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นเวลากว่า เจ็ด ปีแล้วกับการจากไปของพระเอกชื่อดังขวัญใจคนไทย ปอทฤษฎีสหวงษ์ล่าสุดภรรยาโบแวนด้าได้ออกมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มถึงพัฒนาการของลูกสาวน้องมะลิ ที่มักจะคุยกับรูปของพ่อปอเป็นประจำ พร้อมเคลียร์ดราม่าตัดผมสั้นทำสวยเตรียมมีสามีใหม่ค่ะ เจ็ด ปีที่แล้วปอจากไปมันเป็น เจ็ด ปีที่มีความหมาย ถึงแม้ว่าใครบางคนที่เราจะไม่ได้เห็นไม่ได้สัมผัสเขาแล้ว เขาจากเราไปแล้วแต่เขาไม่ได้จากเราไปไหน ความรู้สึกเขายังอยู่กับเรา ไม่มีวันที่จะลืมเลือนได้ เป็น เจ็ด ปีที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และได้เลี้ยงน้องมะลิ ได้เห็นการพัฒนาเติบโตของเขาเป็น เจ็ด ปีที่มีความสุขดีค่ะ ซึ่งมะลิได้พูดกับพ่อมั่งไหม พ่ออยู่ไหน บางทีก็บ่น ซึ่งในคลิปใน อินสตาแกรม เป็นที่ออกมามันอาจจะดูเศร้าๆ แต่ความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งเราไม่ได้ดราม่าว่าหิวแสงอะไร เรา move on ตั้งนานแล้ว บางทีน้องมะลิก็ถามว่าพ่ออยู่ไหน แล้วก็เอานิ้วไปจิ้มที่จมูกพ่อบ้าง เป็นภาพความอบอุ่นในหัวใจที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันค่ะ